สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเก็บมะละกอตำส้มให้แม่ค้าครับ ก็เป็นมะละกอ ลูกไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ ตัวนี้เป็นลูกยาวครับ เดี๋ยวผมจะเก็บครับ ตอนนี้มะละกอก็ไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่นะครับ ในสวนพี่ใหญ่หักต้นไปเยอะมากครับ เดี๋ยวผมจะมาเก็บให้แม่ค้าครับ แม่ค้าจะมาเอาเย็นนี้ครับวันอาทิตย์ครับ เดี๋ยวเก็บกันเลยครับ ก็ใช้ตะขอนะครับ ใส่ตะขอเพราะว่าต้นมันไม่สูงครับ ใช้ตะขอจับเลยครับ หลุดมือครับ ได้ใกล้จะเต็มตะกระแป๋งแล้วครับ เต็มนกเข่งแล้วนะครับ อุ้ยหลุดครับ เพราะว่าต้นไม่ค่อยสูงมันนิ่มครับ มีหญ้าร่วงก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ตะกร้านี้ก็ใส่ได้เกือบยี่สิบโลนะครับ เข่งเข่งใส่เข่งครับ เข่งนี่ก็ประมาณยี่สิบโลครับ ต้นนี้ก็เยอะอยู่นะครับ ต้นนี้เยอะมากครับ เป็นมะละกอเป็นมะละกอสายครับ ตัวนี้เป็นมะละกอสายนะครับ ลูกจะไม่ค่อยใหญ่ครับ เยอะแล้วครับ เดี๋ยวมาเอาอีก เพราะว่าต้นนู้นก็ยังเยอะอยู่นะครับ ต้นนู้น เดี๋ยวแบกไปดีกว่าครับ เก็บคนเดียวครับ ตอนเช้าเนี่ยอากาศดีนะครับ เพราะว่าฝนยังตกรินปล่อยๆอยู่นะครับ ต้องรีบเก็บครับ เพราะว่าเดี๋ยวไม่เสร็จครับ โอ้หนักเหมือนกันนะครับ ประมาณยี่สิบโล จะยกขึ้นไหว โอ้หนัก หนักมากครับเพื่อนๆ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะ แบกไปก็ประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะครับ เพราะว่ารถเข้าไม่ได้ เกือบ น่าจะประมาณเกือบสองร้อยเมตรนะครับ แบกออกจากสวนครับ วันนี้ก็หนักมากแล้วครับ